การตลาดแบบออฟไลน์หรือว่าออนไลน์อันไหน work กว่ากันค่ะ
ออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับคือส่วนผสมทางการตลาดที่ลงตัวครับ
Omni Channel นั้นก็คือการติดต่อลูกค้าหลากหลายช่องทาง แล้วก็นำมาเชื่อมโยงเป็นช่องทางเดียวกัน เป็น all experience เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ DIGI.FAQ
DigiFAQ
ผมน็อตครับ
ฟ้าค่ะ
พวกเราสองคนนะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการเป็นพิธีกรแบบเดิมเลยครับ วันนี้เรามาพูดในหัวข้อเรื่องอะไรครับฟ้า
วันนี้นะคะเรามากันในหัวข้อการตลาดแบบออฟไลน์หรือว่าออนไลน์อันไหน work กว่ากันค่ะ
โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยครับ
ตรงนี้นะคะเรามีทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์เลยเดี๋ยวเรามาแบ่งพูดดีกว่าดีไหมน็อต
ได้เลย
โอเคงั้นน็อตเอาออฟไลน์หรือออนไลน์ดี
น็อตขอออฟไลน์ก็ได้ครับ
ได้ข้อดีข้อเสียของออฟไลน์มีอะไรบ้าง
ข้อดีของการตลาดออฟไลน์นะครับข้อแรกเลยนะครับคือ 1 เมื่อลูกค้านะครับเห็นโฆษณานะครับลูกค้าสามารถไปซื้อของที่ร้านค้าได้ด้วยตนเองได้เลยครับข้อที่2นะครับเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้อย่างดีเลยครับข้อที่3นะครับสร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้กับทางร้านหรือแบรนด์นั่นเองนะครับและได้รับความมั่นใจจากลูกค้าด้วยครับส่วนข้อเสียของการตลาดออฟไลน์นะครับคือ1นะครับใช้ระยะเวลาในการทำการตลาดค่อนข้างนานมากๆนะครับข้อที่2นะครับค่าใช้จ่ายในการทำการตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงเลยครับฟ้าและข้อที่3นะครับการวัดผลในการโฆษณาเนี่ยค่อนข้างยากครับยกตัวอย่างนะครับอย่างแรกเลยนะครับคือ1สมมุติว่าน็อตเดินแจกใบปลิวไปเนี่ยประมาณ
อ่ะ
1,000 คนครับแต่เราไม่รู้จริงๆว่าคนที่มาซื้อสินค้าเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่เราจับในการแจกใบปลิวหรือเปล่านั่นเองตัวอย่างที่2นะครับในการลงโฆษณาผ่านทางทีวีครับเราจะกำหนดช่วงอายุหรือเพศที่มาดูค่อนข้างลำบากครับและข้อสุดท้ายนะครับไม่สามารถโต้ตอบกับลูกค้าได้อย่างทันทีนั่นเองครับ หลังจากที่เรารู้นะครับว่าข้อดีข้อเสียของฝั่งออฟไลน์มาแล้วคราวนี้ครับเราลองมาถามข้อดีข้อเสียของฝั่งออนไลน์เป็นยังไงบ้างครับฟ้า
เดี๋ยวฟ้าขอพูดถึงข้อดีก่อนเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับของน็อตนะ ของน็อตเป็นออฟไลน์ใช่ไหมออฟไลน์เนี่ยค่าใช้จ่ายสูง
ใช่ครับ
ของฟ้าค่าใช้จ่ายต่ำ อันนี้คือเป็นข้อดีค่ะ คือต้นทุนจะค่อนข้างต่ำ ใช่บริษัทที่เล็กลงมาหน่อย หรือว่าจะเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยสามารถทำได้ง่ายเลยค่ะ เข้าถึงไม่ยาก นอกจากนี้จำนวนพนักงานที่ใช้ก็จะน้อยลงด้วยค่ะ และการเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถเจอผู้คนได้มากมายเลย ทั้งยังเลือกกลุ่มเป้าหมายได้ด้วยนะคะน็อต
โห ดีมากๆเลยครับ
แล้วคนที่ทำการตลาดตรงนี้เนี่ยที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มหรือว่าเจ้าของธุรกิจเองนะคะสามารถมีช่องทางได้ฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะยกเว้นว่าเขาจะไปทำโฆษณาเพิ่มอันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งซึ่งตรงนี้นะคะจะทำให้เราเก็บข้อมูลจากฐานข้อมูลนำมาวิเคราะห์ได้ง่ายค่ะเพราะข้อมูลของเราเนี่ยมีฐานอยู่แล้วในโลกออนไลน์ใช่ไหมคะเราก็ดึงมาวิเคราะห์ได้เลยและนำมาทำการตลาดตามความต้องการที่ลูกค้าต้องการและข้อมูลเหล่านี้นะคะเราเข้าถึงได้24ชั่วโมงเวลาไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้เลยค่ะน็อต ทั้งยังปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นตามใจเราตลอดเวลาได้เลยค่ะ เพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันหมุน 24 ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะ
แล้วข้อเสียฟ้าการตลาดออนไลน์เนี่ยมีข้อเสียบ้างไหม
ข้อเสียมีไหมมีแน่นอนคือทุกอย่างอ่ะมันต้องมีข้อดีข้อเสียในตัวมันเองอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่ฟ้าบอกไปว่าข้อดีคือต้นทุนต่ำใช่ไหมแต่มันก็กระทบเหมือนกันพอต้นทุนต่ำเนี่ยคนก็ทำเยอะการแข่งขันก็สูงเหมือนกันเนาะทั้งยังคนที่มาทำตรงนี้เนี่ยเขาต้องมีความรู้แล้วก็ทักษะด้วยที่เขาจะใช้เครื่องมือต่างๆบนโลกอินเทอร์เน็ตใช้เครื่องมือที่ทำการตลาดให้ถูกวิธีและนอกจากนี้นะก็ต้องใช้เวลาในการสร้างความน่าเชื่อถือด้วยเพราะว่าบนโลกออนไลน์อ่ะเราไม่ได้เห็นสินค้าจริงใช่ไหมล่ะบางคนเขาก็อาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าเรามีการทำการตลาดบ่อยๆซ้ำๆเยอะๆผลิตคอนเทนต์ออกมาดีๆนะน็อตเชื่อว่าวันหนึ่งอ่ะคนก็จะเชื่อในสินค้าของเราถ้าเราจริงใจแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งนะน็อตบนโลกออนไลน์เนี่ยคนที่เป็นลูกค้านะถ้าเขาจะพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจอ่ะเขาสามารถคอมเมนต์ได้เลยถูกไหม
อืม อืมใช่ครับ
โลกออนไลน์เนี่ยมันไปไกลมากทีนี้เราก็ต้องระวังแล้วก็ดูดีๆว่าเฮ้ยเราต้องดูแลผลิตภัณฑ์ดูแลคอนเทนต์การตลาดของเรายังไงบ้างให้มันดีที่สุด ข้อ3นะคะทำไมเราถึงไม่ควรทำการตลาดผ่านเพียงช่องทางเดียวคะน็อต
เพราะว่า2ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะครับคือส่วนผสมทางการตลาดที่ลงตัวครับถึงแม้ออฟไลน์นะครับจะเป็นการสื่อสารตลาดแบบเก่านะครับแต่มีฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งครับและความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมากครับเราสามารถใช้ตรงนี้ครับมีหน้าร้านจริงลูกค้าสามารถมาทดลองสินค้าได้ครับส่วนทางด้านออนไลน์นะครับอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับเราสามารถนำด้านออนไลน์นะครับมาใช้ในการบอกโปรโมชั่นข่าวสารนะครับหรือว่าสินค้าใหม่ผ่านทางสมาร์ทโฟนครับเพื่อให้ลูกค้าเห็นเกิดการกระตุ้นแล้วอยากซื้อนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับร้านค้าที่ออฟไลน์ปิดแล้วนะครับลูกค้าก็ยังสามารถมาซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้อีกด้วยครับสามารถจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เพียง 2-3 วันนั่นเองครับดังนั้นนะครับ2อย่างนี้นะครับการตลาดออฟไลน์และออนไลน์นะครับคือส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆครับ คำถามข้อที่4นะครับน้องอยากให้ฟ้ายกตัวอย่างธุรกิจ Omni Channel ให้ฟังหน่อยครับ
ได้ค่ะ Omni นะคะมาจากรากศัพท์ในภาษาลาตินมาจากคำว่า omnibus ค่ะแปลว่าทุกอย่างทั้งหมดครบครันนะคะซึ่งในทาง e-commerce นะคะคำว่า Omni Channel นั้นก็คือการติดต่อลูกค้าหลากหลายช่องทางแล้วก็นำมาเชื่อมโยงเป็นช่องทางเดียวกันเป็น all experience เลยค่ะเป็นการผสมระหว่างช่องทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์เข้าด้วยกันอย่างไร้รอยต่อเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ถูกที่ถูกเวลาให้กับลูกค้าค่ะเหมือนเราทำการตลาดแบบรวมให้ครบทุกช่องทางเลยค่ะเนาะแล้วตรงนี้เกิดยอดขายที่เพิ่มขึ้นได้แน่นอน เช่น เรามีธุรกิจใช่ไหมคะ แล้วเราก็สร้างเพจขึ้นมาทั้งบน Instagram TikTok แล้วก็ Facebook นะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาเจอเพจของเราเนี่ยเขาก็จะเห็นคอนเทนต์ เห็นเนื้อหา รวมถึงข้อมูลผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากนี้โดนเรายิง ad ใส่แน่นอนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเขาไปดูรีวิวตามเว็บไซต์ต่างๆ แล้วเราเนี่ยมีรีวิวที่ดีให้เขาเห็น ก็จะเป็นการเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์หรือว่าเพจของเราได้ด้วยนะคะ หรือถ้าเรามี Line Official Account ค่ะน็อต ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการซื้อให้กับผู้บริโภคหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ และเท่านี้ก็ยังไม่พอนะคะ รวมไปถึงการนับสต็อกสินค้าเช่นกันค่ะ เพื่อไม่ให้เสียโอกาสในการขายเนี่ยเราควรมีสต็อกออนไลน์ที่ทุกช่องทางสามารถดูแล้วก็เช็คได้พร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน เพราะว่าถ้าลูกค้าออนไลน์ใช่ไหมคะอยากซื้อสินค้าแล้วสินค้าทางสต็อกของออนไลน์ของเราเนี่ยมันหมดเราก็จะขายไม่ได้ แต่หากเรามีข้อมูลที่เชื่อมโยงกันนะคะน็อตแล้วเราสามารถดึงสต็อกจากส่วนนั้นไปส่วนนี้ได้ สามารถดึงจากหน้าร้านไปขายออนไลน์ หรือจากออนไลน์ไปขายหน้าร้านได้เนี่ยเราก็จะไม่เสียโอกาสในการขายเลยค่ะ เช่นบางทีเรายิงโฆษณาบนเพจ Facebook หรือว่าเพจต่างๆ ใช่ไหมคะแล้วมีลูกค้าเนี่ยเขาอยากไปดูสินค้าจริงเขาเดินไปที่หน้าร้าน แต่สินค้าเราหมด เราก็บอกเขาว่าสินค้าหมดเนี่ยเราเสียโอกาสแล้ว แต่ถ้าเรารู้ว่าเราเช็คสต็อกหลังบ้านเรามีสินค้าอยู่ที่สาขาอื่น หรือว่าออนไลน์เรามี เราก็ดึงตรงนี้มาขายได้ทำให้เราไม่เสียโอกาส หรือทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ไปซื้อสินค้าที่คล้ายกันจากคู่แข่งเราได้เลยค่ะ ส่วนช่องทางชำระเงินก็เช่นกันนะคะน็อต ถ้าเราวางระบบการชำระเงินให้มีหลากหลายช่องทาง ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการโอนผ่านธนาคาร จ่ายที่ธนาคารจ่ายเงินสดชำระปลายทางหรือผ่านแอป Wallet ต่างๆ มันเหมือนเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า อำนวยความสะดวกในด้านการชำระเงิน ซึ่งเป็นจุดสำคัญมากๆเลยค่ะในการปิดการขายแต่ละครั้ง สิ่งที่บอกไปทั้งหมดนะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องทำทุกอย่าง เพียงแต่ตรงนี้นะคะจะเป็นการแนะนำว่าถ้าเรายิ่งมีช่องทางที่หลากหลายมากขึ้นเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะเราก็ควรนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของเราให้เหมาะสม เอาที่เราดูแลไหวก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ ขยับขยายให้เติบโตไปตามธุรกิจของเรา เพื่อพัฒนาธุรกิจของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ เพราะทั้งการตลาดออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เนี่ยต่างมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ทำทั้งสองอย่างไปเลยล่ะคะ
ถูกต้องเลยครับ อย่าลืมติดตาม DIGI.FAQ ตอนต่อไปด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตาม
กดกระดิ่งกิ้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 งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไขทุกข้อสงสัยเรื่องการตลาดออนไลน์ไปกับ DIGI.FAQ